ผักกะเพรา ผักกะเพราคนนะ
เงี้ยหมูเงี้ยหมู เงี้ยหมู มื้อนี้เฮาเงี้ยหมู เงี้ยหมูครับ นี่เอาเบ็ดก่อนเอาเบ็ดก่อนเอาเบ็ดก่อน ครับ หึ แป๊บนึงไอ้ นี่ เบ็ดเฮา ถุงปุ๋ยหนึ่ง ตัวเฮาใส่เบิดดอกเฮาเอาไปประมาณยี่สิบหลังพอ
ไอ้เดี๋ยวผมไปเก็บใบกะเพราไว้นะ
ฮะ โอ้มึงเก็บไปกับพ่ออย่างเดียวเลยเนาะ กูว่าไปแล้วตอนนี้มึงเก็บไปกับพ่อ เอ๊ะเอาไปใส่เบ็ดปลาไหลกันไป อันทีมงานเสือแดงเนี่ยนัดใส่มาดิหรือยังไง ฮะ โอ้ยใส่เสือแดงมาพร้อมกันนี่มันเป็นไง อ่าโอเคครับบรรยากาศ ก็คือเก่าครับเดี๋ยวเราไปใส่เบ็ดปลาไหลกัน เอ่อช่วงนี้ก็เป็นบ่ายกว่าแล้วครับ บ่ายสองบ่ายสามแล้ว อ่าครับบ่รู้ว่าสิจังใด เดี๋ยวลองไปเบิ่งครับผมโอเคเจอกันที่บ่อครับผม ตอนนี้เราก็ได้ เบ็ด ยี่สิบเอ็ดหลังครับ ยี่สิบเอ็ดหลัง อ่าชี้นะครับ เงียก เงียก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ สำนี้ครับอุปกรณ์ มันมีอย่างไรครับ ไปพร้อมไปเฮา ไปลุยกัน แล้ว ใส่เบ็ดปลาไหลนะครับใส่เบ็ดปลาไหล มอไซค์ นี่ เอ่อ พี่น้องเฮามานำขั้นหนึ่งอ่าอ่าลุยกัน เอาเจอกันครับผม <laughs> บ่ให้ใช้หนานะ ตอนนี้ก็มา ฮอดจุดหมายแล้ว ตอนนี้มาฮอดจุดหมายแล้วครับใส่เสื้อแดงซึ่งคูเลยปะโอ้ยหยังวะ นี่ฮะ หมายให้ใส่เป็นไม้เก่านะครับ ไม้เก่าที่ที่เฮามาเคยใส่อยู่ตลอดนะครับนี่ครับข้องนี้ครับ แล้วก็เฮาจะไปใส่ตรงนู้น มันจะมีคลองนะอันนี้เป็นไฮนามีคลองไฮนาอีกที่หนึ่งนะครับ บ่รู้ว่ามันสิอยู่ในหูเก่าหรือเปล่า อ่าจุดหมายเฮาก็สิคือสิมาใส่หูอ่าโผงเก่าหูเก่านะครับ เฮาบ่ได้หานะครับ โอ้เขางาม ไปครับเจอกันครับผมมาหอดจุดหมายแล้วอ่านี่ก็จะเป็นเป็นโรงงานนะครับเป็นโรงงานแล้วก็เป็นทุ่งนานะครับ มาในข้างถนนแบบนี้นะครับ นี่พ่อยังเนี่ย ฮะ ห้างหนู อ๋อห้างหนู โอ้โดดแล้ว <laughs> พ่อหนู น้ำท่วมนะครับ ก็บ่เชิงว่าน้ำท่วมแต่ว่ามันก็ เอ่อน้ำหลายละหนูมันอ่าเข้าในโพรงไม้นะครับ พอดีมันเจอโคลนเจอหยังมันก็นี่เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะใส่ไป นี่ละเหลือมีก้อนแล้วก็ต้องค่อยจะไปพุ่นนะครับ เตรียมเบ็ดมามื้อนี้ยี่สิบหลังนะครับ อาจจะเหลืออาจจะไปใส่ฟังพุ่นด้วยด้วยครับ มีทั้งพุ่นไปอีกนะครับ โอเคครับเจอกัน นี่เจอกันครับผม ใส่เสร็จแล้วครับยี่สิบเอ็ดหลัง แต่มีคนลักยามก่อนแล้วครับ อ่ามึงเด้อผู้ใดสิลักยามมึงเด้อ เอ่อหลังแรกเข้าไปเด้อเนาะอยู่ใส่เนาะ ลืมแล้ว อืม หลังแรกก็ไม่เห็นแล้วครับ อ๋อหลังแรกก็นี่เองบ่ทันได้มีอาการนะครับ ไป นะครับหลังนี้ก็บ่ทันมีอาการนะครับ ซื่อๆอยู่ครับ เดี๋ยวเราสิกลับบ้านก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาจอบมันก่อนผู้ใดไปลักยามเบ็ดเราก่อนนี่ เป็นไง ยังยังดีอยู่จับขึ้นคือเก่าบ่เนี่ย ดึงขึ้นมาบ่ ได้ดึงขึ้นมาบ่ เอ๊ะต้องจับหมุดคือเก่าดิหัวหน้า เต้ ไปคันเดี๋ยวเราสิกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยออกมายามไหม ใส่ไปแล้วยี่สิบเอ็ดหลังครับแต่ว่าก็บ่ค่อยได้รุ่นหรอกครับบ่คือปานใด ไปแล้วเจอกันครับผม ที่ลงสิ เออจะได้ข้ามไป ครับก็สวัสดีจากน้ำสู่จานนะครับวันนี้เรามายามเบ็ด วันนี้เรามายามเบ็ด เออมายามเบ็ดนะครับ มา หลังแรกหลังแรกครับหลังแรก หลังแรกเป็นไงเอ่ย ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ลองต่อไป
โอเคเดี๋ยวเจอกันหลังที่ถึงนะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้พี่หน่อยไม่คือใช่ไหม เอามาเอามา เออใช่เอามา เอามา ใส่สามหลังสี่หลังเลยไม่ได้ใส่เยอะหรอก มามา เอ้ย นี่พี่เอกราชเป็นคน มาใส่เลยครับนี่
อีปูมันหลายข้องเนี่ย มันก็ว่าไปใส่หม้องเก่าพุ่นมัน เออตาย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  ที่มีหม้องนี้บ่ใส่นี่ ข้ามไปใส่ไกลเดี๋ยว คือว่า คันคือถอยหลังมาไทย
อะไรเนี่ย ดูเบียร์
ข้องนี่ปูมันหลาย ข้องนี่ปูมันหลายมันข้องนี่ไหม
หมอ
นี่เราใส่กับบ่ได้มา เกียร์โลกบ่ได้มา เออ มึง มืดไปดิ
แล้ว
ฮะ มืดแล้ว ใช่เมีย
เรียกหมอไง นี่ไง
ใช่ดอก โอ้ใช่
อู้ ไป นี่หลังนึงกระโดนนู่น หลังนึงเมียกันนี่เมียกัน ดู โอ้ยหลังหามนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องหลังอยู่นะ ใช่มัน ที่เขาไปไหนเถอะวะ ไหนวะ อุ้ยบุบบุบ อุ้ยอุ้ย ปลาไหลปลาไหล มีงูปลาไหล ดึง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  อุ้ยงูปลาไหล มาแล้วมาแล้วผมพี่ ไงนะ เดี๋ยว หลังมือไทย เอาไป หลังมือไทย โอ้ กำลังมาอยู่ดีเลย หลังมือไทยนะ โอ้โหปลาไหลอยู่นี่ เนี่ย โอ้สุดยอดไหม อะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เจอกันเจอกัน โอ้ได้ตัวได้ตัวเดียวว่ะ หลังมือไทยปะ เออ <laughs> แล้วก็ได้หลังมือไทยปะ นี่ ไม่ใช่ครับ โอ้ ยอดนะ นะ ไม่ได้เอา โอ้มาเลยดิโอ้ มานะครับ ตัวเดียว หมานแห้ง เนี่ยจะเป็นนั้นต้องไปสับสับสับนี่มันหมุนขังหนึ่งหมุน
เสีย เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจับไว้นี่ก่อน
เออนั่นน่ะถือไว้เนี่ย เนี่ย
เมื่อกี้บ่
เนี่ยเออนั่นแหละ ถือไว้บัดนี้งามๆมึงจะเอางามทำไหน
อืม
นี่
โอ้ยอันนี้เป็นวงแหวนนะครับบัดนี้
เออนี่นี่
อืมอย่างสวยงามครับ
นี่แหละ นี่ มึงจะไปสับวันอันนั้นมันมัน มันเกิดบ่อนนี่ นี่นี่เอาตอนหนึ่งสิ
เงียนโอ้
อืมทำเนี่ย มึงก็ได้ตอนงามๆเดียวมึงที่เป็นซีเรียสยังมากไหมเข้าใจปะ หันมาทางพี่เออ
ซีเรียสบ่นี่
ไม่ได้ซีเรียสตอนนี้นี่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 เนี่ยก็หมายมัน
บ่ซีเรียสได้เอาใส่ออกหมดแล้วมันก็ซีเรียสตัว
ใช่ มึงจะเป็นซีเรียสอะไรมากมายน้องเนี่ย
อืม
มึงก็ได้
อืม
ตอนสวยๆเดียวมึงจะไปสับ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 อย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอก
อืม มันไม่มีเลียด
เนี่ยเนี่ยมึงมึงแต่งเลยเนี่ยมึงแต่งเลยเนี่ยเอางามเนี่ย
โอ้ โห
เออแล้วมึงก็อันเนี้ย
อันอันนี้อันนี้คือมันไม่มีเลียดแล้วใช่ไหมนี่
โอ้มันก็ได้งามๆเดียวมึงสิเป็น
เงียนเรา
สับมัน
โอ้ยนี่
กูก็เบิ้งยุ่น นี่มันก็ได้งามๆนั่นมึงจะเอาอันไหนอีก นี่นะครับ นี่นี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปลาไหลหนึ่งตัว <laughs> เด้ตัวหนึ่งไอ้ <laughs> ไป โอเคโอเค ไปไอ้แห่พัดหรือน้องที่พัด เนาะ โอเค อ่า โอเคโอเค โอเค โอเคโอเคไอ้ ครับผม ครับผม ครับครับไอ้เอ้าไอ้วัดเพชร ข้านขั้วปลาไหลอยู่ไหมไอ้ ไอ้
เอาละครับน้องเดี๋ยวแป๊บนึง จับเท้า ค่อยท่านี่ เครื่องเครื่อง
เนี่ย โอ้ยมีเนื้อด้วยนะครับเรามีเนื้อด้วยนะครับตอนนี้
ไปล่าง
อืมเรามีเนื้อด้วยนะครับวันนี้
เวลาเคียงในก่อน